อากาศดีบ้างฝนตกบ้างแบบนี้นะครับ นึกอยากกินข้าวอบเห็ดขึ้นมาเลยนะ มาทำง่ายๆด้วยหม้อหุงข้าวกันนะครับ เซฟสูตรนี้ไว้ได้เลย อร่อยกินกันได้แบบยกครัว มาเริ่มทอดหมูสามชั้นกันก่อนนะครับ พอเหลืองเนี่ยก็ใส่หอมแดง กระเทียมสับ อัตราส่วนต่างๆ ดูได้ที่แคปชั่นได้เลย เพิ่มกุ้งแห้งนิดหน่อยนะ ใส่เห็ดตามชอบลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวฉลากทองฮาเดย์เป็นซอสจีนนะ เขาหมักด้วย sangdad แบบธรรมชาติ 100%ตามวิธีดั้งเดิมของจีนเลยนะ แล้วเพิ่มซอสหอยนางรมฮาเดย์สูตร superior ทำให้ข้าวอบของเราเนี่ยมีความหอมและความเค็มกลมกล่อมเป็นพิเศษ ตัดรสด้วยน้ำตาล จากนั้นนะครับก็ใส่ข้าวหอมมะลิที่ล้างเอาไว้แล้วลงไปได้เลย ผัดทุกอย่างให้เข้าเนื้อข้าวเลยนะครับ สีสวยน่ากินมาก เอาข้าวที่ผัดนะใส่หม้อหุงข้าว จากนั้นก็เติมน้ำแล้วก็หุงข้าวตามปกติได้เลย เสร็จแล้วจ้า ข้าวอบเห็ดหมูสามชั้นหอมอร่อยแบบง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมกับซีอิ๊วขาวของฮาเดย์ซื้อกันได้แล้วนะที่แมคโครทุกสาขา เท่านี้ก็น่ากินสุดๆ อร่อยครบเครื่องนะ ลองทำกันดูได้นะครับ รับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอน